เพื่อนๆครับใครที่รอฟังเรื่องแปลกใครที่รอฟังเรื่องเหนือความเชื่อเหนือกฎเกณฑ์เหนือทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ ฟังได้เลยครับคืนนี้เราจะเริ่มต้น ที่เรื่องของมาดามพลอย เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยได้ยินบ่อยเท่าไหร่นัก ถึงแม้เราจะคุ้นเคยกับเรื่องราวของคุณไสยแต่คุณไสยในเรื่องนี้อาจจะแปลกหูจากที่เคยได้ยินมา ไปฟังพร้อมๆกันมาดามพลอยจะเล่าให้พวกเราฟังนะครับอยู่ในสายเรียบร้อยแล้วมาดามพลอยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะป๋า
ยินดีต้อนรับมาดามพลอยหัวค่ำวันนี้สบายหน่อยนะไม่ดึกมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับผม เรื่อง ของน้องคนหนึ่งรุ่นน้องคนหนึ่งแล้วมันไปเกิดที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อสามปีที่แล้ว ป๋าเห็นป๋าเห็นข้อความที่ส่งมาใน
ใช่ค่ะ อือ
inbox บอกว่า
อือฮึ
น้องคนนี้คือแคปภาพมานะคุณผู้ฟังว่าน้องคนนี้ฝากเรื่องเอาไว้ถูกไหมฮะ
เป็นอือฮึ ใช่ค่ะ
แต่ปัจจุบันน้องไม่มีโอกาสมาเล่าให้พวกเราฟังเองเพราะเสียแล้วนะเสียนานยังอ่ะ
เสียแล้ว ค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะป๋า
เมื่อสิ้นปีนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ โอเคเรื่องมันเป็นยังไงมาดามพลอยป๋าอยากฟังแล้ว
ก็ โอ้โฮ หนูกลัว หนูกลัวว่าหนูจะร้องไห้เล่านี่ เพราะว่า หนูรักเด็กคนนี้เหมือนลูก เขาอายุรุ่นเดียวกับลูกหนูเลยคือ ยี่สิบสอง
ฮะ
ชื่อน้องมด ชื่อมดนะคะ
ครับ
ทุกคนใน Facebook รู้จักน้องคนนี้หมด เป็นเด็ก น้องเขาเป็นเด็กที่มีสัมผัสพิเศษอย่างหนึ่ง ต้องขอเกริ่นก่อน
ฮะ
เขาสามารถล่วงรู้อนาคตได้ หลายคนลองของกับเด็กคนนี้ น้องตอบได้ว่าเงินในกระเป๋ามีกี่บาท
โอ้โห
ตอนนี้คนใน Facebook เนี่ยรอฟังเรื่องนี้เยอะ เพราะทุกคนรู้ว่าความแม่นยำของมดน่ะ ระดับเซียน แต่น้องไม่ใช่หมอดู
ฮะ
แม้กระทั่งก่อนน้องเสียไม่นาน น้องบอกกับแฟนหนูว่า พี่ทหารเดี๋ยวคุณยายเนี่ยจะป่วยนะ พอเข้าปีหกหกป่วยหนักอาจจะไม่พ้นอายุเจ็ดสิบ แล้วหนูก็มาคุยกับแฟนว่าเป็นไปได้หรอในเมื่อแม่เราแข็งแรงมาก
ฮะ
ผลว่าแม่หนูอะมาตรวจเจอมะเร็ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งร่างกายลามทุกจุด
อืม
ซึ่งไม่มีอาการออกมาเลย อันนี้คือความที่เด็กคนนี้เขาเห็น
ครับ
นะคะ คราวนี้หนูขอเล่าว่า จะเริ่มยังไง <laughs> น้องคนนี้รู้จักผ่าน Facebook ตั้งแต่ปี หกหนึ่งหกสอง นะคะ
ครับ
รู้จักผ่าน Facebook เอ่อ น้องก็ทักมาคุย เรื่องความเชื่อเกี่ยวกับพวกพญานาค เพราะน้องเขาฝันเห็นอะไรประมาณนี้ เราก็ เราก็ได้คุยกัน
ครับ
จนกลายเป็นความสนิทกับเด็กคนนี้ ในเรื่อง ในเรื่องที่เด็กคอยทัก คอยทักท้วงคนอื่นคนใน Facebook แม้กระทั่งแบบคุณคนนี้ทำเอาเด็กออกกี่คนเขาบอกเด็กอายุได้หมดเลยว่าถ้าเด็กอยู่อายุกี่ขวบเขาบอกได้หมดเลย
อืม
น้องก็บอกว่าแม่หนูว่าหนูอะพ้นยี่สิบสองได้ไม่นานหรอกหนูต้องตายนะคือน้องเขาจะเรียกเราว่าแม่
อา ครับ
แล้วก็บอกว่ามดถ้ามึงตายอ่ะใครจะคอยกวนประสาทกูในเฟซวะมีแต่คนเขาชอบแล้วเวลามึงกวนกันเราก็คุยกันแบบนี้
อืม อา
มันบอกว่าแม่ก็คอยดูเพราะมดน่ะรู้นะว่ามดน่ะไม่รอดนะคะ
อา
ก่อนหน้านั้นที่จะไปญี่ปุ่นน่ะน้องอยู่ที่จังหวัดเชียงรายอยู่บนดอยสูงอยู่ดอยหนึ่งนะคะคุณแม่เขาค่อนข้างมีฐานะมากทำธุรกิจต่างประเทศอยู่ต่างประเทศอยู่หลายประเทศนะคะ
ครับ อา
ก็มีมรดกใช้คำว่าหลักร้อยล้านก็ว่าได้
อา
มีวันหนึ่งคุณแม่เขาเสียชีวิตเพราะโดนลอบยิงที่ประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
หลังจากนั้นก่อนเออต้องก่อนก่อนหน้านั้นสิคุณพ่อเขาเสียก่อนเพราะติดโควิดแล้วก็คุณแม่เขาโดนยิงนะคะอยู่ในเดือนเมษาเดือนเดียวกันเลยทำให้น้องเนี่ยเคว้งแล้วเพราะว่ามีพี่ชายอยู่คนนึงแต่พี่ชายอยู่ที่เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่น
ครับ
พี่ก็บอกว่ามดมดไม่อยู่กับพี่กับลุงนะมันอยู่ที่นี่น้องก็บอกว่าน้องอ่ะมีความผูกพันกับเชียงรายน้องไม่อยากไป
อืม
คุณลุงก็บอกว่ามาเหอะไม่อยากให้อยู่เพราะเป็นห่วง
อา
เพราะว่ารู้ว่ามีญาติคนหนึ่งซึ่งเป็นญาติสายตรงนะคะถ้าตามศักดิ์เนี่ยน้องของแม่เราต้องเรียกว่าน้า
ใช่
แต่น้องจะเรียกว่าอา
อา
เพราะว่าแม่บอกว่ากูไม่นับญาติกับมันแม่ของน้องพูดคำนี้
อา
จ้องจะเอาทรัพย์สมบัติส่วนนี้ถ้าน้องมดตายก็จะมีคุณลุงคนที่อยู่ญี่ปุ่นได้รับแต่ถ้าคุณลุงเสียหรือตายเขาก็ได้รับเพราะเป็นทายาทโดยชอบธรรมนะคะ
อา อา
น้องก็ยังไม่อยากไปความที่ผูกพันกับที่เชียงรายนะคะจนมีอยู่วันหนึ่งความที่เด็กคนนี้มันล่วงรู้อนาคตช่วงที่มันนอนอยู่มันความรู้สึกว่ามันต้องตื่นและลุกจากที่นอนไปให้ได้นะตอนนี้โดยที่ไม่ทราบคำตอบว่าทำไมฉันต้องลุกจากที่นอนออกไป
อืม
สิ่งที่น้องได้เจอคือพอลุกจากที่นอนเข้าไปถึงห้องน้ำปุ๊บมีเสียงปืนดังขึ้นหัวนอนน้องค่ะ
โอ้โฮ
คือยิงเข้ามาทะลุมันเป็นคล้ายๆบ้านไม้บ้านที่น้องปลูกเนี่ยเป็นบ้านไม้สไตล์รีสอร์ท
ครับ
ทะลุเข้ามาถ้าน้องไม่ลุกคือกระสุนเจาะหัว
ครับ ๆ
วันรุ่งขึ้นน้องโทรมาหาหนู แม่มดจะไปญี่ปุ่นดีไหมแล้วก็บอกมดไปเลยเนี่ยเมื่อคืนอ่ะมดโดนลอบยิง
อา
อ่าอันนี้ขอโทษค่ะมีเสียงกระดิ่งอันนี้เสียงของหมาหนูเกานะคะไม่ไม่ใช่ว่าเสียงประหลาดนะคะเดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อน
ครับๆ ครับ
อ่าคราวนี้หนูบอกว่ามดมดไปเหอะแต่มดคิดถึงแม่แม่ไปหามดนะแม่ไปเยี่ยมมดบ่อยๆนะ
อา
หนูก็โอเคจะเดี๋ยวก็จะไปเยี่ยมเพราะไปญี่ปุ่นบ่อยคุณลุงเขาก็ทำเรื่องขอวีซ่าฉุกเฉินให้เลยซึ่งตอนนั้นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยโควิดเริ่มระบาดแล้ว
ครับ
ก็เริ่มมีการปิดวีซ่าปิดประเทศแต่ยังมีวีซ่าเฉพาะบางจำพวกที่ขอได้น้องก็ได้ทำการย้ายไปประเทศญี่ปุ่น
ครับ
พอไปอยู่ที่เกียวโตได้ไม่นานน้องมีอาการเจ็บปอดน้องบอกว่าเวลาน้องหายใจเข้าเหมือนปอดมันแน่นปอดมันจะแตก
ครับ
จนน้องน้องหายใจไม่ได้ต้องใช้ออกซิเจนช่วยพี่ชายเขาก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งในโอซาก้า
ครับ
นะคะสิ่งที่คุณหมอทำ ซี ที สแกนทั้งตัวแล้วก็เช็คออกมาดูหมดเลยคือ
อืม
ปอดของน้องอ่ะมันแหว่ง
โอ๊ย
คือคุณหมอหาเหตุผลว่าทำไมปอดน่ะของมนุษย์ที่มันเป็นลักษณะปอดเนี่ย
อืม
ถ้าคนแบบว่าเป็นโรคปอดมันก็จะเป็นมีแผลมีอะไรมีอะไรแบบในทางการแพทย์
เป็น เป็นจุดเป็นฝ้า เป็นอะไรก็ว่าไป
ใช่ แต่ปอดน้องมดเนี่ยมันเป็นรอยเหมือนหนูแทะแอปเปิ้ล
เออ
พี่ชายมดตอนแรกไม่เชื่อเรื่องแบบนี้คุยกับแฟนเขาที่เป็นคนญี่ปุ่นคือมิเอะ
ครับ
มิเอะก็เลยบอกว่าลองถามเรื่องความเชื่อของทางประเทศไทยดูเพราะญี่ปุ่นเราก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องสารลี้ลับ
ครับ
พี่ชายเขาพยายามหักลบความเชื่อแต่ในที่สุดหักลบไม่ชนะคุณหมอก็พยายามหาเหตุผลว่าทำไมปอดเด็กมันแหว่งมันมีรอยแทะแล้วทุกวันเวลาหกโมงเย็นเด็กจะกระอักออกมาเป็นเลือดก้อนลิ่มดำๆ
ครับ ครับ
แค่ช่วงหกโมงเย็นจนในที่สุดคุณหมอยอมคุยเปิดอกถึงเรื่องความเชื่อแล้วเพราะจากหลังจากที่คุณหมอหาเหตุผลมาเป็นเวลาสามเดือนต่อโทรศัพท์สายตรงจากที่โรงพยาบาลที่โอซาก้าหาหนู
ครับ
คุยกับคุณหมอเป็นภาษาอังกฤษอธิบายเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำ
หมายถึงหมออธิบายให้
เราอธิบาย
ให้ ให้ ให้มาดามฟัง หรือมาดามอธิบายให้หมอ
หนูหนูอธิ หนูอธิบายให้หมอฟังค่ะ
โอเค
คุณหมอก็บอกว่ามีความน่าจะเป็นเพราะว่าทุกวันเวลาเนี่ยพอหกโมงปุ๊บเด็กจะต้องมีอาการสำลักเป็นเลือดเป็นลิ่มเลือดดำและเลือดน้ำเหม็นเน่าถึงขนาดคุณหมออยากรู้ให้พยาบาลลองมาเทสดูเลือดที่ออกมามันไม่ใช่เลือดสดนะป๋าเลือดมันดำ
อืมๆ อืม
แล้วมันมีกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนเลือดของอะไรที่เน่ามานาน
อื ม
หนูก็คุยกับหมออยู่ตลอดนะคะ จนหมอถามให้ผลว่า แล้วคิดว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงได้โดนกระทำแบบคำว่า black magic คำนี้
อืม
หนูว่าเหตุผลหนูรู้ แต่หนูไม่กล้าพูด หนูจะรอให้น้องพูดเอง หนูก็เลยบอกว่า I don't know แต่หนูคือไม่รู้ตรงนั้นว่าเพราะอะไร
ครับ
แต่พวกเราคุยกันก็จะมีน้องน้องที่อยู่ไต้หวันที่สนิทกับมดคือมนัชนก ก็จะคุย มีหนูมีเจ้ามดมีคนหลายๆคน พวกพี่ๆหลายๆคนที่ฟังอยู่ตอนเนี้ย เขาก็ช่วยกันคุย จนมาปลายปีเอ่อปีหกสี่น้องอาการทรุดหนัก
คือในระหว่างนั้นน่ะมาดามพลอย
หลัง
น้อง
ค่ะ
น้องก็ต้องอยู่โรงพยาบาลตลอดเลยเหรอ?
เข้าค่ะ เข้านอนอยู่อยู่โรงพยาบาลตลอด
อ้อ ๆ
น้องน้องจะบอกว่าจะคืนนี้จะรอฟังเดอะช็อคนะเพราะน้องชอบฟังเรื่องผี น้องจะนอนฟังกลางคืนน้องจะไม่หลับน้องบอกว่า หลับแล้วกลัวว่ามันจะมาเอาไปแล้วมดจะสู้กับมันไม่ได้แม่มดจะหลับกลางวัน น้องก็เลยจะนอนฟังเดอะช็อคเล่นเกมอะไรไปเรื่อยดูการ์ตูนจริงจัง
อืม
พอปลายปีหกสี่หลังวันเกิดน้องคือวันที่สิบห้าพฤศจิกายนมาได้ไม่นานน้องทรุดหนักอีก แล้วน้องไม่ตื่น
อืม
น้องคือสลบไปเลย จนหนูโทรไปหาพระอาจารย์ภูสมะที่แม่ฮ่องสอนสวนธรรมภูสมะพระอาจารย์อ้อของหนู อาจารย์คะส่งรูปให้ดู เด็กคนนี้จะไหวไหมคะ ช่วยน้องมันหน่อย พระอาจารย์ก็เลยขอชื่อวันเดือนปีเกิดไอ้เจ้ามด ท่านบอกว่าเขายังไม่ถึงเวลาตายนะ
อืม
โยมมาแม่ฮ่องสอนมาทำพิธีเชิญดวงจิตเขากลับ เดี๋ยวพระจะทำพิธีจุดเทียนสืบชะตาให้ เดี๋ยวเขาจะฟื้น เอานางรำเอาอะไรไปเป้าโอเค หนูไปภูสมะเลยค่ะ ปลายเดือนพฤศจิกายน ขึ้นแม่ฮ่องสอนเอานางรำไปหมดเลยจากคำชะโนดนาคาพิลมก็ไปกับหนูก็ขึ้นกันไป ไปทำพิธีไปฟ้อนไปอะไรเลย วันที่ไปถึงมีมีเอ่อกฐินพอดี น้องฟื้นวันนั้นพอดีเลยค่ะ
อืม
หลังจากพระอาจารย์ทำพิธีเสร็จ หลังจากที่น้องฟื้น ก็สอบถามอาการกันว่าไปไหนมา น้องตื่นมาเล่าเลยว่า มดไปเวียดนามมา
เดี๋ยวนะ มาดาม น้องหลับไปกี่วัน?
ค่ะ น้องหลับไปประมาณเกือบสองอาทิตย์ค่ะ
โอ้โฮ คือไม่รู้สึกตัวเลย
ใช่ค่ะ
อา ๆโอเค
จนพวกหนูไปถึงแม่ฮ่องสอนไปทำพิธีกัน
อา โอเค ในระหว่าง สอง อาทิตย์ที่หลับไปนั้น คือไปเวียดนามมา ดวงจิตเจตภูตไปเวียดนามมา
ใช่ค่ะ
อา
ใช่ค่ะ หนูถามว่าไปทำไม มดบอกว่ามดเห็นอาคนเนี้ย เป็นคนให้หมอเวียดนามอะทำของใส่มด
เออ ๆ
ตอนแรกที่ทำหามดน่ะ คือทำของเกี่ยวกับทางพม่าไทยใหญ่ แต่พวกหนูแก้กันได้ คือพวกหนูตามแก้ให้น้อง
อืม
แก้ทีน้องก็รอดกลับมาแข็งแรงที แก้ทีน้องก็รอดที จนเขาไปที่เวียดนาม เพราะศาสตร์เวียดนามไม่มีใครแก้ได้ ถ้าไม่ใช่คนของเขา
อืม
น้องก็เล่าให้ฟัง น้องบอกว่าแม่ยังไงอ่ะมดก็ยังอยู่ได้แค่ยี่สิบสองปีแค่ไม่กี่วันนะ พวกเราก็บอกว่ามดต้องอยู่ต่อ เองต้องอยู่ต่อทุกคนรักเอง ขนาดแม่ภาพที่อยู่หาดใหญ่ เขาก็ยังสวดมนต์ช่วยทุกคนช่วยหมด คราวนี้น้องเริ่มแข็งแรงกลับมาทำงานได้ คนที่โดนผลกระทบก็คือคนรอบข้างแล้วค่ะป๋า คือทุกคนที่ช่วยมด
อา
หนึ่งแม่ภาพ
อา
แม่ภาพสวดมนต์ช่วยมด แล้วฝันว่ามีผีหรืออะไรสักอย่างอะมาทำร้ายแก เหมือนกับไม่ให้ยุ่ง
อืม
เจ้าโอมนัชนกที่อยู่ไต้หวัน ช่วยน้อง ก็โดนเกี่ยวกับ เอ่อ และประจำเดือนไหลไม่หยุด จนต้องแบบถอนของกัน ของหนูโดนเกี่ยวกับเขาพยายามจะทำอะไรหนู แต่คือทำหนูไม่ได้ หนูสวดมนต์หนูปฏิบัติหนูก็เลยรอด คราวนี้พอเข้ามาปีหกห้า
อืม
น้องก็ยังลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่ ก็มาน็อกเข้าโรงพยาบาลอีกช่วงต้นปีหกห้า
อืม
คราวนี้มีป้าคนนึงเป็นแม่บ้านคนไทยชื่อป้าก้อยนะคะ
อืม ๆ
ไปเฝ้าน้องที่โรงพยาบาล ไปเฝ้าน้องอยู่ได้พักหนึ่งเลย มีอยู่วันหนึ่ง มีคนจากไร่ที่เชียงราย บินไปหาน้องมด คือป้าบัว เอาแคบหมูกับน้ำพริกหนุ่มอะไปให้มด บอกว่าเอามาฝาก ซึ่งเขา <coughs> โทษค่ะ ซึ่งเขาใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ห่ออย่างหนา
<clears throat>
เพราะว่า เอ่อ ถ้าใครเคยไปประเทศญี่ปุ่นจะรู้ว่ามันจะมีใบศุลกากร เขาจะไม่ค่อยให้เอาอาหารเข้าไป แต่ถ้าอาหารมันไม่มีกลิ่น สุนัขมันดมไม่เจอ ก็จะรอด น้ำพริกหนุ่มที่มันเป็นกระปุกกระป๋า มันจะซีลแน่นมาก แล้วเขาก็ใช้หนังสือพิมพ์พันคืนพันหนามากเพื่อจะมาให้น้องกิน
อืม
แต่ความที่น้องป่วย น้องกินไม่ได้ ป้าก้อยกินแทน ป้าก้อยกินได้สองวัน อยู่ดีๆ ป้าก้อยนั่งอ่านหนังสืออยู่ดีๆ สำลักอาเจียนออกมาเป็นลิ่มเลือดเต็มพื้นเลยค่ะป๋า แล้วมีเศษเหมือนเศษเข็มออกมาจากปากป้าก้อย
เดี๋ยวนะ ใครส่งไปให้นะ?
มีป้าชื่อบัวถือมา จากที่เชียงรายแล้วมาหาน้องมดที่ญี่ปุ่น
ป้าบัวเขาเป็นใครอะ?
ถือมาให้ซึ่งป้าบัวคือเป็นคนงานเหมือนกับคนที่แม่เขาเลี้ยงดูมาจนนับเป็นญาติผู้ใหญ่แต่ก็มีความสนิทกับคนที่น้องหมดเรียกว่าอา
อาโอเค อืม ๆ อืม ๆ
นะคะป้าบัวเอามาให้แล้วป้าก้อยทานแค่สองวันป้าก้อยนั่งอ่านหนังสือสำลักออกมาเป็นเลือดเป็นลิ่มเลือดก้อนๆแล้วมีเศษเข็มหลุดมาด้วย
อืม
จนป้าก้อยร้องตกใจโวยวายพยาบาลคุณหมอเข้ามาดูป้าก้อยเลยต้องแอดมิดอีกคนหนึ่งพอป้าก้อยแอดมิดเนี่ยป้าก้อยทรุดเลยค่ะป้าก้อยนี่ปกติเป็นผู้หญิงสูงวัยอายุหกสิบที่ค่อนข้างแข็งแรงและสวยแต่กลายเป็นว่าแกทรุดไปในทันทีทันตาเลยค่ะป๋า
อืม
แล้วทานอะไรก็อาเจียนออกมาเป็นลิ่มเลือดเป็นก้อนดำๆเต็มไปหมด
อืม
คือเรียกว่าสำรอกออกมาตลอดจนแค่สี่วันป้าก้อยตาโพงแล้วก็เสียชีวิตคาเตียง
อ๋อ ช อา
ค่ะป้าก้อยเสียคราวนี้มดบอกว่ามันเอาบ้านหนูไปแล้วมันเอาป้าก้อยไปแล้วมันจะเอาชีวิตมดจะได้จบไหมคนอื่นจะได้ไม่ต้องโดนมดพูดคำนี้แล้วก็บอกว่ามดพวกกูช่วยมึงขนาดเนี้ยกูก็ต้องให้มึงรอดมึงต้องให้พ้นให้ได้มึงต้องเข้าอายุยี่สิบสามให้ได้หนูก็พูดแบบนี้นะจนคราวนี้หลังจากป้าก้อยเสียเข้าปีหกห้านะคะก็คือไม่นานแล้วอยู่ดีๆคุณลุงของน้องมดนะคะเอ่อที่อยู่ญี่ปุ่นที่จะต้องมีเอ่อผลประโยชน์จากทรัพย์มรดกกองเนี้ย
อา
อยู่ดีๆคุณลุงเสียชีวิตโดยไม่ทราบเหตุค่ะทั้งทางที่คือคุณลุงมาเป็นมะเร็งแต่มันไม่ใช่ว่าหนักขนาดที่จะทำให้เสียชีวิตฉับพลันได้คุณหมอวินิจฉัยว่ามาจากหัวใจวายตาย
อืม
แต่คุณลุงไม่มีโรคหัวใจคุณลุงเสียไปอีก
ครับ
เหลือน้องมดคนเดียวแล้วแล้วก็พี่ชายเขาซึ่งพี่ชายน้องมดน่ะยังแข็งแรงณตอนนั้นนะคะณตอนนั้นจนมาปลายปีปลายปีละปลายปีหกห้าน้องมดเริ่มทรุดลงมาอีกค่ะป๋า
อืม
หลับแล้วไม่ตื่น
อืม
จนมาหลังวันเกิดหลังวันที่สิบห้าพฤศจิกายนซึ่งเป็นวันเกิดน้องน้องฟื้นขึ้นมาแล้วบอกกับพี่เขาว่าพี่ม่อนพี่ม่อนบอกแม่มาหามดหน่อยให้ไปไหว้ศาลที่ฮอกไกโดไปต่อชะตาให้มดทีมดไม่อยากตายแล้วมดอยากจะอยู่สู้กับมัน
อืม
พี่ชายน้องมดติดต่อบอกว่าพี่ครับมามามาได้ไหมมาซัปโปโรได้ไหมไปที่ศาลเจ้าฮอกไกโดตรงนี้นะเพื่อที่จะแบบทำให้น้องนะเราโอเคเราไปแล้วก็ไปกันเลยวันที่สิบห้าธันวาคมหรือไปซัปโปโรมา แล้วก็บอกว่าม่อน ตอนที่เราสวดน่ะ พี่สวดน่ะ พี่สั่นนะ มันเหมือนกับพี่สู้กับอะไรไม่รู้อ่ะ พี่ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางญี่ปุ่นหรือสิ่งของของมันส่งมานะ ม่อนก็ใจคอไม่ดีจนหนูกลับมา พอกลับมาเมืองไทยได้ไม่นาน วันที่ สามสิบเอ็ด
อา
ก่อน สามสิบเอ็ด ไม่นานมดก็บอกกับม่อนว่า พี่ม่อนบอกแม่นะ มดลาก่อน ยังไงมดก็ไม่รอด
อืม
มันเอามดแน่ๆ คือน้องเขารู้อนาคตแล้วพี่ม่อนระวังนะ ถ้ามดตายมันเอาพี่ม่อนคนต่อไป มดพูดคำนี้
ครับ
วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หนูอยากจะไปอยุธยา ไปกับแฟน ไปนั่งทานข้าว ประมาณ สิบเอ็ดโมง พี่ชายน้องมดโพสต์ไว้อาลัย หลับให้สบายนะน้องรักของพี่ เท่านั้นแหละป้าหนูนั่งร้องไห้กลางร้านอาหารเลย
อืม
คือเขาเอาน้องไปจนได้ คือน้องหมดลมแล้ว น้องหมดลมหายใจวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
อืม
พอหลังจากนั้นก็ทำศพกัน ทำอะไรกัน จัดการพิธีศพกัน เดือนนี้เดือนมีนาคม ใช่ไหมคะ
อา
ช่วงกลางๆเดือนกุมภาพันธ์ พี่ชายน้องมดคือม่อน มีอาการป่วยประหลาดคล้ายๆน้องอีกแล้วค่ะ คือนั่งทานอาหารแล้วสำลัก
อืม
นั่งทานอาหารสำลักออกมา แต่ต้องอธิบายว่าม่อนเนี่ยเขาเป็นลูกพ่อเดียวกับน้องมดแต่คนละแม่กัน แต่ทรัพย์สมบัติที่เป็นของน้องมดเนี่ยมาจากทางคุณแม่เขา แต่บังเอิญว่าน้องมดน่ะได้เขียนพินัยกรรมว่า ถ้ามดเป็นอะไรมดจะยกให้พี่ชายคนนี้ ไม่งั้นทรัพย์เนี่ยก็ต้องตกไปอยู่กับคนที่เขาอยากได้ น้องก็เลยเขียนยกให้พี่ชายคนเดียว มิเอะภรรยาของม่อน จะคอยรายงานอาการตลอดว่าถ้าวันไหนตรงกับวันพระของประเทศไทย ม่อนจะมีอาการปวดหัวรุนแรง แล้วก็จะพูดภาษาแปลกๆเหมือนภาษาเวียดนามออกมา ทั้งๆที่ม่อนพูดไม่ได้ พอพี่ชายของมดเนี่ย เขาเรียนญี่ปุ่นตั้งแต่จบมัธยมหก
อืม
เขาไปอยู่ที่ญี่ปุ่นตั้งนาน เขาไม่มีทางพูดได้
ใช่
แล้วก็จะสำรอกออกมาเป็นก้อนเลือดตลอด จนตอนเนี้ยน้องเขาก็อาการเหมือนบ้าๆบอๆใช้คำนี้คือ
หมายถึงตอนนี้ใช่ไหมมาดาม?
มันไม่อยู่กับที่ ใช่ค่ะ ตอนนี้เลยหนูยังคุยกับทุกคนแม้กระทั่งแม่ แม่ของเจ้าฟ้านางรามที่สนิทกันเขาก็รู้จักม่อน หนูก็บอกว่าแม่เอ้ยม่อนจะไหวไหม จนพระอาจารย์ทำสืบชะตาให้ พระอาจารย์อีกรูปนึงนะ บอกว่าเขาต้องใช้โลงศพเท่าอายุเขาบวกหนึ่งใบทำบุญใหญ่เขาถึงรอด เพราะเจ้ากรรมนายเวรคนนี้มาจากผู้ชายที่สั่งกระทำ เป็นผู้ชายสั่งกระทำที่จะให้ตายทุกคนเพื่อที่ตนจะมีสิทธิ์ในทรัพย์มรดกก้อนนั้น
อืม
มีเอบอกว่าพี่สงกรานต์อ่ะพี่มาหาได้ไหม พี่เอาส้มปล่อยของพี่อ่ะมาทำน้ำมนต์ให้พี่ม่อนกินได้ไหม เราก็เลยบอกว่าเหมือนเขาแกล้งอ่ะช่วงสงกรานต์ไฟเต็มหมดเลยลงโอซาก้า แล้วไฟไฟบินแพงมากพยายามจะหาทางไปหาน้องอยู่ หนูยังจองตั๋วไม่ได้ถึงตอนนี้ในป่าเพราะมันไม่มีมันไม่มีไฟไปลงเลยมันมีแต่แบบต่อเครื่อง แล้วก็ค่าตั๋วราคาโหดมากไปกลับนี่หลักแสนต่อคน เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะมีคนบินไป เดี๋ยวพี่จะทำน้ำมนต์ให้ เดี๋ยวจะใช้ตัวส้มปล่อยส้มปล่อยเนี่ยคือกุ้งนางที่เป็นนางรำอ่ะเป็นคนเอามาให้หนูเอาไว้ทำแก้ ก็บอกว่าขอให้ออกให้หลุดให้พ้นนะแต่พี่ไม่รู้ว่าถ้าเป็นศาสตร์เดียวกับที่น้องมดโดนคือเวียดนามเนี่ย จะทำยังไงให้มันหลุดเพราะพี่ก็ไม่มีความรู้ทางด้านนู้น แล้วก็จะมีในการทำน้ำมนต์หนูก็จะมีใบว่านธรณีสาร
อื ม เดี๋ยวนะ
นะคะแล้วก็มีพระขัน
อืม
ที่ใส่ลงไปทำ
มาดาม
คราวนี้คะ
เอ่อ อา โอเค มาดามว่าไป
ก็ หนูก็จะทำแล้วก็จะใส่ขวดแต่คราวนี้ เออมันไม่สามารถโหลดได้ไงป๋าเพราะว่ามันเป็นน้ำมนต์ของเหลวถือขึ้นเครื่องได้ไม่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หนูก็จะต้องหาขวดขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ใส่น้ำมนต์อันน้อยนิดเนี่ย กระจายให้ได้อย่างน้อย ไม่เกินสิบขวดให้เขาหิ้วไปให้แล้วลองให้น้องผสมแล้วกินดื่มดูอะค่ะ ที่หนูตัดสินใจเล่าเพราะหนูอยากจะสอบถามทุกท่านว่า ใครพอมีความรู้บ้างเรื่องการแก้ศาสตร์เวียดนามนี้
เดี๋ยวนะ มาดาม
ค่ะ
แล้วในระหว่างที่รู้เนี่ย ทำไมไม่แก้ คือ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะคุณผู้ฟังแล้วแต่นะมาดามพลอย
ค่ะ
อย่างมาดามพลอยไปหาพระคุณเจ้าน่ะช่วยไม่ได้หรอกครับ
คือพระคุณเจ้าเนี่ย
พระคุณเจ้าไม่ได้ยุ่งเรื่องไสยดำ
ของพระอาจารย์
ไม่ได้แก้
ท่านไม่ได้ยุ่งค่ะ
ใช่
ท่านไม่ได้ยุ่งเรื่องสายดำท่านเป็นท่านเป็นถ้าใครรู้จักพระอาจารย์หนูท่านเนี้ยที่ซูตองเต้เนี่ยท่านเป็นพระนักพัฒนาแต่
ใช่
คำว่าบารมีของท่านเนี่ยท่านก็ทำตามพิธีล้านนาสืบชะตา
ถูก ป๋า ป๋าถึงบอกมาดามพลอยไงครับว่า
ได้แค่นั้น
แก้ไม่ได้หรอก ต้องไปหาอย่างอื่นเอางี้นะ
ใช่ค่ะ
เอ่อ เพื่อนๆจดไว้เนาะ เผื่อใครที่โดนไสย เวียดนาม ลอง inbox ไปหาเพื่อนป๋านะ ชื่อดนัยคงศิลป์
อืม
ชื่อดนัยคงศิลป์
เดี๋ยวป๋าส่งมาป๋าส่งมาหาหนูในส่วนตัว
ขอใน Facebook อะนะครับ ชื่อดนัยคงศิลป์อยู่ราชบุรี ถ้าป๋าจำไม่ผิดแกเคยแก้ไสยเวียดนาม
โอ้โห เหมือน พูดขนลุกป๋าเหมือน
อืม
ที่หนูทักป่านั้นน่ะจริงๆหนูกะจะเล่าตอนที่น้องเขาเสียครบร้อยวันนะคือวันที่สิบเอ็ดเดือนหน้า
คือบางทีป๋าป๋าไม่ค่อยไม่ค่อยได้อ่าน
แต่ทำไมหนูทักป่าไป
Facebook ไง คือถ้าเกิดแบบใครจะติดต่ออะไรป๋านะโป๊ะเลยว่าอยากให้ช่วยเรื่องนั้น
อืม
อยากให้ช่วยเรื่องนี้ ถ้าเกิดป๋ารู้อะ ป๋าก็จะ จะชงให้ จะช่วยได้หรือไม่ได้ไม่รู้ แต่ว่าเท่าที่ป๋ารู้
อืม
เอ่อ รุ่นน้องเป็นเพื่อนนั่นแหละ รักขะ รักใคร่ชอบพอกัน แต่ไม่ค่อยได้คุยกันหรอก คือเมื่อก่อนเล่นหุ่นพยนต์มาด้วยกัน แล้วแกก็ผันตัวเองไปเรียนอักขระไสยเวททั้งสองด้าน
อืม
แล้วก็เอามาช่วยสงเคราะห์คน
อืม
อืม
อืมเหมือนกับน้องมดดลใจจริงๆให้หนูคุยกับป๋าวันนี้นะ
อ่า นั่นแหละ ลองดูป๋าก็ถึงว่า
เพราะว่าจะได้รู้
คือศาสตร์ไสย ไสยเวทอะ พระท่านก็ ก็ ก็ไล่ก็ถอนปกติ บางทีบางเรื่องอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้ผีอะ อืม
ที่เขาบอกว่าผีแก้ผีปะ
ก็ต้องใช้สายดำเหมือนกัน ถูก
ผีแก้ผีใช่ไหมป๋า
ใช่ ก็คือสายดำอะ อ่ะ
อืม
คุณพจน์น้อยเข้ามาบอกว่าชื่อเพจชมรมคนเลี้ยงผี อ่ะ ลองเข้าไปดู ลองเข้าไปดู
ค่ะ
ชมรมคนเลี้ยงผี แอดมินเจ้าของเพจน่าจะเป็นพี่ดนัยคงศิลป์ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
กรณีเจ้าตัวอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องสืบสอบถามแล้วว่าจะต้องทำวิธีไหนได้อีกเพราะว่า
ใช่ ลองลอง ลองปรึกษาสอบถามดู
เดี๋ยวจะต้องเข้าไปที่เพจเนี้ยดูอะค่ะ
อ่า บอกว่า
แต่
ป๋าออสโยนมา
อืม
อ่า
ค่ะป๋า
บอกว่าป๋าโยนมาแล้วกัน
เพราะตอนนี้น้องน้องยังโอเคอยู่น้องยังกินยังอะไรได้ยังยังไม่สุดมากแค่วันพระเนี่ยน้องจะมีอาการหนักกว่าเดิมแล้วก็วันธรรมดาเนี่ยคุยได้บ้างไม่ได้บ้างทำให้น้องไม่สามารถทำงานได้
อืม อ่ะ มาดามจดไว้นิดนึงก็ดีนะ อ่า
ได้ค่ะ
เพจเขาอาจจะมีหลายชื่อ แต่ชื่อจริงเขาอะชื่อดนัยคงศิลป์ แต่เพจเนี่ยอาจอ่า
ทนายคงศิลป์ค่ะ
อาจจะมีชมรมคนเลี้ยงผี หรืออีกชื่อนึงเนี่ย อาจารย์ขุนกวี อาจารย์ขุนกวีก็คือตัวแกนั่นแหละ
อืมอืมอาจารย์ขุนกวีคือก็ได้ยินอยู่
อ่าขุนกวีศรีสยาม อ่า แกเคยให้สัมภาษณ์เรื่องหุ่นพยนต์ คนนี้ตัวจริง
ค่ะ
คน คนนี้แซบเลย อ่า แซบกันเลยล่ะ
หนูนี่คือเรื่องของน้องมดนะป๋ามันทำให้หนูมานั่งคิดความอยากได้ของคนอื่นอ่ะมันต้องทำลายขนาดนี้เลยเหรอคะ
อืม ก็ต้องขนาดนี้แหละครับ ไม่งั้นไม่ได้ คือเอาอย่างนี้นะคือเท่าที่ป๋าฟังนะ
อืม
ป๋าก็ไม่ได้อยากแสดงความคิดเห็นอะไร แต่ว่ามันมีคำถาม มันมีคำตอบอยู่ในใจป๋าเรียบร้อยแล้วล่ะ ว่าก่อนที่จะได้มาได้มายังไง
อืม
สุดท้ายมันก็จะไปก็จะจบและจากแบบนั้นก็ถือเป็นเวรกรรมอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเวรกรรมจากสิ่งที่ได้กระทำมาทำให้ทรัพย์นี้ไม่สามารถอยู่กับเราได้นานไม่สามารถจะครอบครองเพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองได้บางทีมันเป็นแบบนั้นป๋าก็เลยแบบอ่ะก็แค่ได้สงเคราะห์และชี้ทางสุดท้ายอันนี้ก็แล้วแต่ว่าตามความเชื่อว่าแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมที่ทำมาเนาะแต่เรื่องน่ากลัวมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ ป๋าเชื่อเรื่องเวรกรรมอยู่เนาะ
ป๋าเหรอป๋าเชื่อเรื่องเวรกรรมตรงที่
ใช่ เพราะที่มาของทรัพย์เนี้ย
ถ้ากรรมดี สบายใจถ้าเมื่อไหร่เป็นทุกข์แสดงว่าคุณกำลังทำไม่ดีอยู่แค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ที่มาของทรัพย์บ้านเนี้ยมาจากสีเทาอะค่ะ
ถูกครับ
บอกได้แค่นี้
คือกู
ทำให้ตายตกลงไป
มาดามพลอยอ้าปากปุ๊บป๋าก็รู้แล้ว
<chuckles> เออ
อืม
หนูเล่าให้พี่โก้ฟังวัน เมื่อวานหลังไมค์อยู่
อืมอืมอืม
ว่าเป็นอย่าง ว่า ว่ามาแค่ทางนี้เท่านั้นแต่ไม่เจาะลึกลงไป
อืม
เพราะว่าเจ้าของทรัพย์ที่หามาเขาก็เสียกันไปหมดแล้ว
อา นั่นแหละ ใช่แล้วอืมเดี๋ยวป๋าคุยทีหลังหลังจากวางสายดีกว่า <laughs> โอเค
ค่ะป๊า
<coughs> ครับมาดามพลอยเป็นอุทาหรณ์สอนใจสำหรับทุกคนได้เป็นอย่างดีนะครับเรื่องนี้
<chuckles> ค่ะ
ครับขอบคุณมาดามพลอยแล้วยังไงลองติดต่อพี่เข้าไปดูนะเผื่อจะมีทางออกช่วยแก้กันครับผม
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะป๋า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ